สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO ย่านพัฒนาการตัดใหม่นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวฝาท้ายไฟฟ้า New Pajero Sport นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับเข้ามาติดเป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้าโปรโมชั่นจากทางเรานะฮะ 12,900 บาท พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้านะครับ เรามาดูนะฮะว่าระบบมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของสวิตช์ปิดเปิดหน้าคนขับนะครับ พอเปิดไฟหรี่ก็จะมีไฟสีส้มติดแบบนี้เหมือนของเดิมรถนะฮะเราสามารถกดเปิดครับ พอเรากดเปิดนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ นี่ครับ อันนี้การเก็บงานนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับผม นี่ แล้วก็ระบบนะฮะเป็นกลอนดูดบนนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูตอนปิดนะครับ นี่ค่ะ อีกคันก็ CHR ข้างๆนะครับ เข้ามาจัดราคาโปรโมชั่นเช่นกันนะครับ แบบ นี่ค่ะ ปิดเข้าไปนิ่มเงียบมากนะครับ เราก็กดเปิดตรงนี้ครับผม กดเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยรีโมทครับ โดยการกดปุ่มปลดล็อกรถค้างไว้ ไม่มีการดัดแปลงตัวรีโมทใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยมีระบบกันหนีบนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะฮะ แล้วก็เกิดว่าเราล็อกรถนะครับ เราสามารถเดินเข้ามาใช้เซ็นเซอร์เท้าเตะนะฮะ แต่ต้องมีกุญแจอยู่ด้วยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ระบบ safety ที่ถามกันมาเยอะมากนะครับ ก็คือเป็นระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะเนี่ยใช้งานยังไง ก็คือถ้ารถดับสนิทไม่ทำงานนะครับ เป็น safety นะฮะ แล้วก็จะเข้ามาเตะเปิดได้ต้องมีกุญแจรถเท่านั้นนะครับ โอเค นี่ก็เนี่ยกำลังติดตั้งเลยนะครับสำหรับ Toyota CHR งานติดตั้งของเรานะครับ มีการแปะนะครับ กันนะฮะกันรอยให้ลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น Toyota Fortuner เข้ามาติดฟิล์มกรองแสงนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ไว้วางใจใช้บริการ JSPRO นะครับ ของเราอยู่ย่านพัฒนาการตัดใหม่นะครับ ทะลุประเวศอ่อนนุชลาดกระบัง เฉลิมพระเกียรติศรีนครินทร์นะครับ เป็นตรงกลางนะฮะ สามารถไปได้หลายช่องทางนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ